สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่ 2 ของการทำนายดวงชะตารายปีประจำปี 2568 ใครได้ยินคลิปที่ 2 ก่อนก็อย่าลืมย้อนกลับไปฟังคลิปแรกเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ เรามาเข้าในส่วนของการทำนายดวงกันต่อนะครับ ช่วงจังหวะนะที่ว่าไม่ค่อยโอเคนะคือกรกฎาไปจนถึงสิ้นปีใช่ไหมช่วงจังหวะนั้นนะ ดาวที่ยืนพระเคราะห์ของมฤตยูเลยนะครับทำให้ปีการพลิกแพลงเลยนะ ใครโสดนะครับคราวนี้จะได้เจอคู่ที่แท้จริงแหละนะแต่คู่อาจจะมีแบบประเด็นนิดนึงนะแต่ก็จะสมหวังสมใจนะฮะนี่คืออยู่ที่ว่าเราจะรับเงื่อนไขของคู่หรือว่าของคนที่เข้ามาได้มากน้อยเพียงใดนะครับแต่ในเรื่องของ ต่างประเทศต่างชาติอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าดีหมายถึงว่าเรื่องสัมมาอาชีพนะ ก็จะถือว่าให้คุณดีจากดาวมฤตยูในแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับคนที่ทำงานที่จะต้องแบบ เหมือน เป็นบริษัทนะเป็นบริษัทส่วนตัวสมมติเคยเป็นบริษัทเล็กๆก็จะขยายนะให้เข้าไปสู่ระบบที่เป็นกว้างขวางมากยิ่งขึ้นเช่นเข้าออนไลน์เช่นเข้าโซเชียลแบบนี้นะครับขายของในออนไลน์มากยิ่งขึ้นดีนะในปี 2568 อันนี้ดีนะครับตลอดทั้งปีเลยนะ แล้วใครเคยที่แบบว่ามี ทำธุรกิจส่วนตัวเช่นว่าเป็นฟาร์มนะความเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะปลูกผลไม้พืชนะในสวนแบบนี้นะจะส่งเข้านะจะส่งเข้าให้กับโรงงานผู้ผลิตใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้ดีด้วยนะในปี 2568 นะครับแต่ต้องรอจังหวะดีๆก็คือช่วงพฤหัสเข้ามานะอันนั้นจะดีกว่านะแต่สามารถทำได้เลยนะแต่มันจะต้องระมัดระวังหุ้นส่วนที่เข้ามาร่วมหุ้นต้องระมัดระวังหุ้นส่วนที่เข้ามาลงทุนเพราะมันจะมีดาวของความเห็นแก่ตัวนะของหุ้นส่วนเข้ามานะต่างคนต่างเอาตัวรอดนะครับ ถ้าเราใจดีเกินไปก็จะพลาดพลั้งผิดท่าเสียทีนะครับได้นะแต่คุณจะทำอะไรกับใครเนี่ยครับดาวยืนแบบนี้จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษซึ่งถ้าเราทำอะไรแล้วเรามั่นใจเราลุยด้วยตัวเองเราทำด้วยตัวเองรับรองได้ว่าจะมีแต่แง่ดีมากกว่าแง่ลบครับ นี่พอพูดถึงในเรื่องของชีวิตคู่เนี่ยบางคนก็เจอคู่ดีเจอคู่หวานชื่นลักษณะแบบนี้นะจะมีอาการในเรื่องของภาวะการเจ็บป่วยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะให้กับตัวทั้งพิจิกเองหรือว่าคู่ชีวิตของเรานะครับคนใดคนหนึ่งนะทีนี้นะมันเป็นการแก้นะก็ง่ายๆเลยนะใช้หลักวิทยาศาสตร์พาไปตรวจร่างกายดูแลสุขภาพซึ่งกันและกันความรักความหวานมันก็เกิดขึ้นไงนะเพราะต่างคนต่างห่วงกันต่างคนต่างไม่ทอดทิ้งกันในยามเจ็บป่วยใช่ไหมมันก็จะมีเรื่องดีๆนะกับร้ายกลายเป็นดีในเรื่องของความรักจากการที่เขาจะต้องเจอภัยโรคต่างๆนะแล้วอยู่คนเดียวเปลี่ยวเหงาก็กลายเป็นว่ามีหัวใจชุ่มชื้นขึ้นมาร่างกายนะก็จะกลับพลิกฟื้นขึ้นมาด้วยนะครับดาวแบบนี้จะให้คุณสำหรับคนที่เป็นโรคภัยอยู่แล้วอ่ะมันจะกลับหายขึ้นนะมันจะกลับดีขึ้นพลิกขึ้นนะครับในปี 2568 นี้เลยนะครับพอหลังจากนั้นนะที่ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูที่เรากล่าวไปแล้วนะฮะในเดือนพฤษภาคมประมาณวันที่13พฤษภา ดาวพระราหูนะครับจะทำการ ย้ายเรือนนะจากเรือนของ ภพปุตตะนะครับมาสู่ในเรือนของภพพันธุนะของเรือนชะตาให้กับลัคนาราศีพิจิกการย้ายเรือนในลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนราหูเดิมกลับเข้าเรือนตัวเองจนได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเกษตราบดีอะไรก็แล้วแต่นะครับคือได้ตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งมั่นคงนะจนทำให้ว่าลัคนาราศีพิจิกจะมีความเจริญก้าวหน้าจนทำให้สามารถนะซื้อบ้านซื้อรถนะครับผ่อนบ้านผ่อนรถอย่างเงี้ยนะใครอยากจะได้เป็นเจ้าของนะบ้านใหม่รถใหม่มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับทำให้มันดีขึ้นนะเช่นอยากจะได้รถเพิ่มก็จะได้สมหวังนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงบ้านจะรีโนเวทบ้านก็จะได้สมหวังอยากจะซื้อคอนโดเอาไว้ให้คนอื่นเขาเช่าก็จะทำได้สำเร็จนะในปี 2568 นี้นั่นเองนะเพราะดาวพระราหูนั้นยืนตำแหน่งให้คุณนะดีเลยนะในเรือนชะตานะครับที่ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์ไงนะบาปเคราะห์เนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นเวลาเขาจะเกิดขึ้นทีไรมันก็จะต้องมีเรื่องแบบบาปเคราะห์เข้ามานะเช่นจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความตกอกตกใจนะอุบัติเหตุเคราะห์เพศภัยต่างๆที่จะมีเข้ามาด้วยแล้วมันถึงจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีดังนั้นเราก็แก้เคล็ดแก้เคราะห์เลยนะเขาเรียกว่าทำบุญกุศลอยู่เรื่อยๆนะครับ ปล่อยสัตว์นะปล่อยสัตว์ปล่อยปลาอย่างเงี้ยนะครับปล่อยปลาหลายๆอย่างปล่อยปลาหลายๆตัวอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้ หลายๆอย่างที่มันจะเกิดในแง่ลบอ่ะมันกลับร้ายกลายเป็นดีนะให้กับพิจิกได้ในปี 2568 นี้ พระราหูเนี่ยนะครับเมื่อท่านทำการย้ายเรือนแล้วก็จะมาเจอกับทางด้านของดาวพระเสาร์ พอมาเจอกับทางด้านของดาวพระเสาร์ก็เรียกว่าเป็นคู่มิตรเลยนะอยู่ในเรือนของภพพันธุของเรือนชะตาให้กับลัคนาราศีพิจิกนะครับทำให้พิจิกเองเนี่ยนะสามารถมีรถนะได้ทีเนี่ยไม่ใช่ได้คันเดียวด้วยได้ทีละ2คันขึ้นไปนะครับมีบ้าน2หลังขึ้นไปนะอันนี้สำหรับคนที่แบบมีบ้านอยู่แล้วอ่ะก็จะมีบ้านเพิ่มมีรถอยู่แล้วนะก็จะมีรถเพิ่มนะนี่มีแต่สิ่งดีๆแบบนี้นะเขาเรียกมีความมั่นคงนะในเรือนชะตาชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยนะรวมถึงว่าถ้าเราไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนไปทำงานที่ไกลยังไงเนี่ยเงินเดือนมันก็ขึ้นนะเราสามารถเนี่ยนะครับ ซื้อบ้านเพิ่มเติมอีกหลังหนึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้าใครบุญเบาๆหน่อยก็เหมือนมีบ้านอยู่แล้วนะที่กรุงเทพอาจจะไปเช่าบ้านอยู่ที่ สถานที่ทำงานของเราแบบนั้นนะครับก็ถือว่ามีเรื่องดีเข้ามาด้วยนะแต่อย่าลืมว่าดาวพระราหูก็คงเป็นดาวพระราหูดาวพระเสาร์ก็ยังเป็นดาวพระเสาร์คือบาปเคราะห์นะครับไปต่างถิ่นต่างแดนไปที่ไหนก็ตามแต่นะก็จะต้องรัดกุมในเรื่องของสินทรัพย์นะที่อยู่ในบ้านนะเดี๋ยวจะมี คนไม่ดีย่องเข้ามานะอยากได้สินทรัพย์ชิ้นนั้นชิ้นนี้ของเราได้นะครับถ้าเราดูแลดีแล้วป้องกันดีแล้วนะครับเรื่องร้ายๆก็จะไม่เกิดขึ้นนะในเรือนชะตานะเพราะบาปเคราะห์ให้คุณดีก็ให้โทษด้วยนะครับรวมถึงว่าราศีพิจิกนะครับจะมีโชค มีโชคใหญ่นะมีโชคใหญ่นะครับได้เป็นแบบ ที่ดินก็ได้แบบนี้เลยนะ อยากจะเปลี่ยนบ้านทำการเกษตรนะมีผลผลิตออกมาจำหน่ายมีผลผลิตออกมาขายแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้นะยังถือว่าเป็นปีที่ยังเจริญก้าวหน้าได้ดีอยู่ตัวโทษภัยจริงๆอ่ะคือดาวมฤตยูนะหลักๆดาวพระเสาร์นะครับจะเดินร่วมเรือนกับดาวพระราหูที่ให้โชคเฮงๆเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะก็คือช่วงเดือนพฤษภาช่วงจังหวะหนึ่งแล้วก็ไปประมาณสัก ปลายสิงหานะสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาถึงปลายปีเลยนะแต่พระเสาร์ท่านจะเดินเพี้ยนนิดหนึ่งนะเดินถอยหลังนะกลับเข้ามาสู่เรือนชะตานะช่วงจังหวะที่เขาเดินถอยหลังเนี่ยก็ช่วงประมาณปลายสิงหาเป็นต้นไปแล้วนะครับหมายถึงว่า ราศีพิจิกสมมติมีที่นะอยากจะขายที่นะก็มีโอกาสขายได้ใช่ไหมพอขายได้ปุ๊บไปขอสินเชื่อซื้อใหม่ซื้อเพิ่มใหม่นะมีบ้านมีรถอยากจะขายนะมีโอกาสขายได้ นะพอขายเสร็จปุ๊บก็จะมีสินทรัพย์เข้ามาใหม่เช่นบางคนได้มรดกกลับเข้ามานะได้มรดกกลับเข้ามาจากการแบบ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้อะนะมีความเมตตาให้นะ พอได้มรดกกลับเข้ามาปุ๊บเสียที่แล้วใช่ไหมเสียมรดกไปแล้วใช่ไหม ก็เอาเงินเนี่ยนะเงินกำไรเงินที่ได้จากการขายที่ขายทางขายบ้านขายรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปเริ่มต้นใหม่ ไปซื้อรถใหม่ไปซื้อบ้านใหม่ไปซื้อที่ดินใหม่เพิ่มเติมนะครับแบบนี้ก็มีนะเพราะเป็นอารมณ์แบบบาปประเคราะห์นะมันต้องมีการสูญเสียก่อนนะแล้วมันถึงจะได้บวกๆนะครับกลับเข้ามาให้กับลัคนาราศีพิจิกทุกคนทุกท่านเองครับถือว่านะครับปี 2568 นะของชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีความแปรเปลี่ยนหลายๆอย่างนะค่อนข้างที่จะวุ่นวายในช่วงจังหวะหนึ่งพอเหมือนเจอคลื่นกระทบที่ไม่ดีแล้วนะหลายๆอย่างมันจะกลับมาให้เราเริ่มต้นใหม่นะครับบางคนเนี่ย มีมาทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศนะ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะได้กลับมาเจอนะครอบครัวเจอบ้านนะแล้วมันจะมีสิ่งดีๆนะทำบุญกับบุปการีแบบนี้เนี่ยนะครับจะมีสิ่งดีๆกลับเข้ามาให้กับตัวเราเองนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยมันจะกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับให้กับพิจิกทุกคนทุกท่านก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะเพราะสิ่งดีๆนั้นจะเกิดขึ้นจริงตามดาวเหล่านี้นะครับพระฤหัสก็ให้คุณเสาราหูก็ให้คุณแบบนี้นะครับในเรือนชะตาในปี 2568 ครับใครที่เคยล้มมา ปี 68 จะลุกขึ้นได้จะตั้งตัวได้นะไม่งั้นราหูกับเสาร์เขาไม่มายืนเป็นเกษตราธิบดีให้กับชะตาชีวิตของราศีพิจิกหรอกครับแถมดาวพระพฤหัสเองนะครับก็ยืนตำแหน่งเป็นมหาอุดนะให้คุณประโยชน์ดีๆให้กับลัคนาราศีพิจิกเช่นเดียว เสริมให้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับลัคนาราศีพิจิกเพราะว่า เดี๋ยวจะกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านมฤตยูนะที่โคจรอยู่ในภพปัตตนิยะมฤตยูเป็นความเปลี่ยวเหงาอยู่แล้วนะครับแล้วก็มองซะว่า ให้มฤตยูโคจรเอื้อมดาวนะมาถึงทางด้านของดาวพระพฤหัสนะในช่วงจังหวะหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวดาวพระฤหัสนะครับ ทำองศาถึงดาวพระราหูนะครับโคจรให้กับเรือนชะตาให้กับลัคนาราศีพิจิกนะครับ เมื่อทำมุมทำองศาดีแล้วเนี่ยนะ ให้ทำบุญด้วยการแบบนั่งสมาธิ จากความเปลี่ยวเหงานะแปลเปลี่ยนมาเป็นการนั่งสมาธินะจนบรรลุนะจนได้แบบ จะได้ปิติได้ฌานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับพิจิกเองจะได้รับคุณประโยชน์ตามมานะจากดาวเหล่านี้ด้วยนะครับแปลเปลี่ยนดาวร้ายให้กลายเป็นดาวดีนะแล้วหลายๆเรื่องในชะตาชีวิตก็จะมีแต่เรื่องสมหวังในปี 2568 ครับ ปี 2568 ปัจจัยภายนอกค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดหนึ่งขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปกปักรักษาให้คนไทยทุกคนทุกท่านทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยปราศจากโรคภัยภัยพิบัติต่างๆจงหมดไปในปี 2568 นี้เทอญ